ก้อยก็คือสับให้ละเอียดแล้วเอามาปรุงเครื่องใส่พริกข้าวคั่วต้นหอมแล้วก็คนเข้ากันแล้วก็ตีให้แน่นแล้วก็เอาไปย่าง
ภาษาอีสานว่าก้อยมันต้องแขนมันต้องแขนเลยว่าก้อยคือมันจะไม่มีน้ำแฉะๆก้อยมันแห้งๆ น้ำตาไหลนะอันนี้จะไหลเพราะว่าอร่อยอยู่แล้วแต่มันเหมือนมาพร้อมความทรงจำบางอย่างให้ผมพูดนะคิดถึงอายุแบบช่วงแบบ80 90อ่ะแล้วก็มีแบบไฟแป๊บๆๆก็มีสาวๆสาวๆคาราโอเกะผิวสีแทนนั่งข้างๆคุณอ่ะแบบนั้นนะครับมันลมแบบนั้นนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนมิตรรักแฟนคลับรายการ Sauce นะครับผมวันนี้กลับมาพบกับ Sauce อีสาน Undercook อีก EP หนึ่งนะครับผมหายหน้าหายตาไปนานคิดฮอดกันว่าน้อพี่น้องเอ้ยครับผม วันนี้ เรามาเจอร้านลาบ special อีกร้านหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือร้านลาบ101ครับผมหรือลาบ101นั่นเองนะครับผม <coughs> ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงแยกอรุณอมรินทร์เลยครับผมก็ถือว่าเป็นย่านเก่านะครับแล้วก็บวกกับว่าร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ได้อารมณ์แบบร้านลาบเก่าๆอ่ะร้านนี้แบบได้ข่าวว่าเปิดมา30 กว่าปีแล้วเกือบ40 ปีแล้วด้วยนะคือบรรยากาศมันดูขลังมันดูคลาสสิกแล้วก็มีเมนูแบบเขาเรียกว่าอะไรขออนุญาตใช้คำว่าเมนูขี้เหล้าคนเมืองยุคเก่าๆอ่ะยุคแบบอารมณ์แบบสาวคาเฟ่นั่งอะไรแบบนั้นนะครับย่านนี้แบบได้มากนะครับผม EP นี้มีเมนูอะไรบ้างสำหรับร้านลาบร้อยเอ็ดร้านนี้นะครับที่แยกอรุณอมรินทร์เดี๋ยวตามไปดูกันครับผมเซิร์นสลาลาไป ไอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ
จรินครับร้านลาบ101ครับ
อ๋อร้านลาบ101แยกอรุณอมรินทร์เนาะ
ถูกต้องครับลาบร้อยเอ็ด
ร้านนี้เปิดมาตั้งปีแล้วครับ
30 กว่าปีเลยครับแต่ก่อนนี่ไปเป็นลูกน้องอยู่ลาบร้อยเอ็ดแล้ววันนี้ก็ออกมาเปิดเอง
คือมองดี
แม่นครับ
อ๋อ
แต่ก่อนมองนี่เป็นทีมมองทีมขยะเพิ่นบ่มีอยู่ได้มาสนใจหรอก
ก้อนนี้เปิดร้านเห็นอย่างก้อนครับ
ก็เคยไปอยู่กรมอู่ทหารเรือไปเป็นนักมวยอยู่กรมอู่ทหาร
เป็นนักมวย
ครับผม
ถึงว่าหุ่นดี
เริ่มแรกเลยนี่ไปอยู่น้ำหน้าก่อน
ครับครับ
อยู่ร้านลาบบ้านสมเด็จแล้วก็ย้ายมาอยู่ร้านลาบร้อยเอ็ดซอยวัดดงมูลเหล็ก
แต่ก่อนหน้านั้นก็คือเคยเป็นนักมวยมาก่อน
อยู่ในกรมอู่ทหารเรือ
โอ้โห ที่ผมมาร้านนี้นะนอกจากความเก่าแก่แล้วอ่ะผมได้กลิ่นอายความเก่าแก่ความเป็นนักดื่มความเป็นขี้เมาในเมืองส่วนหนึ่งแต่ที่ร้านนี้มีเด็ดหลายอย่างมากอันดับแรกคือปิ้งก้อยและก้อยปิ้งครับ
จะอธิบายว่าก้อยปิ้ง
ก้อยปิ้ง
ถ้าก้อยปิ้งก้อยแล้วเอาไปปิ้งแล้วก็เราปิ้ง ย่างก้อยย่างแล้วเอามาก้อยคล้ายๆถ้าบางคนเขาก็เรียกเห่าดง เห่าดงถ้าย่างแล้วมาก้อย
แต่อันนี้คือเราก้อยแล้วไปย่าง
ย่างก้อยแล้วไปย่าง ก้อยก็คือสับให้ละเอียดแล้วเอามาปรุงเครื่องใส่พริกข้าวคั่วต้นหอมแล้วก็คนเข้ากันแล้วก็ตีให้แน่นอัดให้แน่นแล้วก็เอาไปย่าง
ให้แน่น ภาษาอีสานว่าก้อยมันต้องแขนมันต้องแขนเลยว่าก้อยคือมันจะไม่มีน้ำแฉะๆก้อยมันแห้งๆแค้นๆนะครับมันจะคำว่าแขนแล้วก็เอาห่อไปห่อไปตองเนาะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกระบวนการทำกันอันนี้เป็นเมนูที่เด็ดเพราะว่าผมเข้ากรุงเทพแรกๆตอนปี 2546 17เนี่ยยังหากินได้อยู่เมนูนี้แต่เป็นเมนูแบบชานเมืองนะแบบแถวพุทธมณฑลสาย2อะไรเงี้ยในเมืองไม่มีอันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเห็นร้านลาบ101ของพี่จรินเนี่ยขายก็เลยแบบแวะเลยลองชิมแล้วก็ได้ดั่งใจมากเดี๋ยวลองดูวิธีทำกันนะครับผมมันเป็นยังไงมายังไง ทำไมแบบเป็นอย่างร้านเจ้าเห็ดอยู่ผู้เดียวพื้นคือเห็ดมีข้อแตกต่างหนึ่งมาเจ้าว่า
มันก็ไม่ยากหรอกแต่ปัญหาบางทีอาหารพื้นบ้านของเราเนี่ยบางทีก็มาพลิกผันแปรรูปไป มาดัดแปลงบ้านนอกเราแต่ก่อนมีงานอะไรเนี่ยก้อยมันเหลือ
มันเหลือ
มันเหลือ
ถ้าเอาไปคั่ว
เอาไปขัวบางที่ก็เอาเขาเรียกว่าไปม
เอาไปหมก
กลาบ
ห่อใบตองกันไปหมก
เขาเอิ้นมกลาบ
มันสีหอมห่วยๆเลยเนาะ
มันที่หอมครับ
มันหอมใบตองคือจริงๆแล้วอ่ะเมนูนี้มันก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเด็กอีสานเนาะเพราะว่าพี่จรินก็เป็นคนอีสานแต่ทีนี้คือเขาไม่ทำขายกันเพราะว่าหนึ่งก็คือแบบไม่ได้โดดเด่นพอหรือว่ายังไง
มันจะใช้เวลานาน
มันใช้เวลานานด้วย
ไฟแรงไม่ได้ถ้าไฟแรงมันก็
มันไหม้
ไหม้แล้วก็เรียกอะไรมันจีขูลงไหม
มันขู <laughs> หมายความว่าพอมันไหม้แล้วน่ะใบตองมันก็จะขาดไอ้เนื้อก้อยเนี่ยมันก็จะหล่นลงใส่ไฟไง
หล่นลงเพราะว่ามันสับละเอียดไง
สรุปง่ายๆว่าก้อยปิ้งเนี่ยเป็นเมนูที่มี detail แล้วก็ใช้ความใจเย็นหน่อยนึงฉะนั้นร้านลาบที่แบบต้องใช้ความรวดเร็วเนี่ยเขาไม่ค่อยทำกันแต่ร้านนี้ผมถือว่าเป็นอาริซานของลาบเหมือนกันนะเพราะว่าผมเห็นบรรยากาศแล้วใช่เลยอันนั้นเมนูที่หนึ่งของ EP นี้ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงลดน้ำมันพายนะครับลดน้ำมันพายอยู่ เรียกว่าไม่สะใจร้อน39องศาตอนนี้อันนี้ร้อนไม่พออยากให้แบบแฟนคลับรายการ Sauce ได้กลิ่นจังเลยตอนนี้คือใบชะพูเนี่ยที่ห่อก้อยเนี่ยที่เอามาปิ้งเนี่ยหอมมากทำไมได้กินอ่ะทีมงาน ใบชะพูเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ไปได้ดีกับพวกตระกูลลาบก้อยอยู่แล้วเวลาเรากินแบบพวกตระกูลอ่อมตระกูลอูเนาะใบชะพูเนี่ยมันสำคัญมากอันนี้เอามาย่างกับก้อยนี่คือแบบผมว่ามันลงตัวมากเพราะว่าใบชะพูกินได้ด้วยแล้วก็หอมด้วยแล้วพอยิ่งมาเจอไฟที่มันร้อนๆนะความหอมมันจะไปอีกเวนึงอ่ะที่ไม่ใช่หอมใบชะพูอย่างเดียวมันจะมีความหอมแบบไม่ไหม้หน่อยแบบอะไรอย่างเงี้ยกลิ่น smoke อ่ะ ขออนุญาตสุดลวดขออนุญาตสุดลวดนะครับเห็นไหมมันจะมีความไหม้ตรงนี้มากกว่าใบชะพูคือใบชะพูไหม้มันจะได้กินแบบ smoke กินมากกว่ากินใบชะพูอ่ะกินก็ได้แต่จะกินเยอะ <laughs> ก็นี่นะครับผมโอ๊ยไม่ได้น้ำไหลหมดแล้วน้ำที่ไหลมันก็คือน้ำเนื้อน้ำเครื่องปรุงที่แบบอันนี้อร่อยมากต้องรีบใส่จานแล้วขอโทษครับไอ้ใส่จานได้ครับอย่าน้ำมันออกเบิด มาซิมมาดิมาซิมอันนี้บีบได้ป่ะหรือว่าไม่ต้องบีบ
ก็ลองชิมก่อนครับผม อันนี้
ไม่ได้ชิมก่อนเราชิมก่อนชิมแบบไม่บีบก่อนนะครับคือมันเป็นกลิ่นแบบ เนื้อหมกอ่ะมันอร่อยมันหอมแบบมันอยู่ในความทรงจำผมอยู่แล้วนะเพราะว่าผมเข้ามาเรียนกรุงเทพปี 2546 ผมได้กินก้อยปิ้งเนี่ยประมาณปี 48 49 กินอยู่ร้านแถวนู้นพุทธมณฑลสาย2นานแล้วหลายปีแล้วนี่ครั้งที่2ที่ผมไปกินเมนูนี้ที่ร้านนี้เราจะเห็นว่ามันทำเห็ดยากหน่อยนะมันช้า
มันช้าครับผม
เราเห็นว่าแกพี่แกพิถีพิถันมากตบนั่นตบนี่อะไรหลายอย่างนะ น้ำตาไหลนะอันนี้จะไหลเพราะว่าอร่อยอยู่แล้วแต่มันเหมือนมาพร้อมความทรงจำบางอย่างเด็กๆก็เคยกินอยู่ต่างจังหวัดอยู่ยโสเคยกินกรุงเทพเนี่ยครั้งที่2แล้วมันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวมะนาวสดของร้านที่เขาพิถีพิถันไม่ใช่มะนาวขวดนะครับร้านนี้แบบเปรี้ยวแบบสวยงามดีมากเมื่อกี้ก็เปรี้ยวระดับหนึ่งนะแต่มันอาจจะมีแบบสาวเปรี้ยวมากกว่านี้นะบีบเพิ่มได้ เฮ้ย โอเค โอเคมากด้วย ดีมันเปรี้ยวขึ้นแต่มันจะมีความหวานด้วยนะบอกไม่ถูกกันมันมีหวานหวานติดหวานหวานแบบผลไม้มานิดหน่อยมันไม่ได้เปรี้ยวโดดอ่ะเพราะมะนาวสดมะนาวแท้
มันก็จะมีกลิ่นหอมของใบชะพูใบชะพูมันดับกลิ่นคาวได้อย่างเราจะไปดัดแปลงอย่างเป็นแกงอ่อมอ่อมหอยอะไรเนี่ยได้
เป็นอ่อมได้เป็นอูก็ได้ใบยะพูเนี่ยจริงแล้วใบยะพูมันคู่กับเนื้อวัวที่ดีเนาะมันใบเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันเป็นผักในความทรงจำของเราอยู่แล้วของคนเด็กอีสานทุกคนอยู่แล้ว
ใบชะพูผักชีลาว
อีสานเรียกผักอีเลิศผักอีเลิศเกิดอยู่บนกออ้อย เดี๋ยวดูต่อไป นี่ขุนแผนเนื้อ
ขุนแผนเนื้อครับผม
แล้วก็ขุนแผนหมู
ขุนแผนหมูครับ ถ้าเราจะเรียกเป็นหมูทอดเนื้อทอดมันก็จะธรรมดาเกินไป
มันมีมากกว่านั้นผมมาร้านนี้ครั้งแรกนะผมสะดุดตานี่แหละขุนแผนหมูขุนแผนเนื้อเนี่ยคืออะไรทำไมต้องเป็นขุนแผนเพราะว่าการใช้ภาษาแบบนี้เล่นภาษาแบบยังไงอะติดวรรณกรรมติดความเป็นเก่าๆนิดหน่อยเนี่ยอันนี้คือร้านขี้เมาแบบโบราณแน่นอนเห็นว่า ผมรู้เลยว่าผมสะดุดตาร้านนี้เพราะเมนูนี้คือรู้ว่ามันเป็นเนื้อทอดสมุนไพรก็ได้ที่แบบนั้นพูดแบบนั้นก็ได้นะครับแต่การ present อ่ะมันเท่มาก แนะนำนะครับเวลากินนะ อันนี้เนื้อนะ กินแบบนี้นะแบบอีสานก็ได้กินเหมือนเมี่ยงอ่ะ เพราะว่าผมว่าสีแซ่บได้
ครับผม
ใส่ ซอสพริกหน่อยนึง อร่อยแบบไม่ได้อร่อยมาก ผมประทับใจความเก่าคือเป็นร้านลาบที่แบบเกือบ40 ปียังอยู่ได้เหมือนเดิมอร่อยแล้วก็มีเสน่ห์ในความเป็นเก่าให้ผมพูดนะคิดถึงอายุแบบช่วงแบบ80 90อ่ะแล้วก็แบบมีแบบไฟแป๊บแป๊บก็มีสาวสาวสาวคาราโอเกะผิวสีแทนนั่งข้างๆคุณอ่ะแบบนั้นนะครับมันลงแบบนั้นนะคือร้านนี้มันมากกว่าร้านลาบเราจะเห็นอดีตความเป็นนอตซองเจียโหยหาอดีตนิดหน่อยนะผมชอบมากเลยร้านนี้เสน่ห์อยู่ตรงนี้ที่มากกว่ารสชาติอาหารและความพิถีพิถันทั้งสองอย่างนี้ร้านลาบ101ลาบละเอียดเราของอาจารย์นี้มันสุดยอดอยู่แล้วเป็นไป
ถูกต้องครับ
EP นี้เรามาเจองานระดับตำนานงานวินเทจละเอียดอ่อนมาเจอโดยบังเอิญขับรถผ่านทุกวันแต่ไม่เคยได้แวะพอแวะก็ตกหลุมรักเลยนะครับแบบคิดถึงความเก่าความหลังในยุคที่แม่ผมมาใช้แรงงานในกรุงเทพก็เหมือนพี่เนาะมาใช้แรงงานในกรุงเทพคนอีสานมากรุงเทพยุคแรกๆที่เราจะได้พบปะกันก็มีร้านลาบร้านนี่แหละร้านอาหารอีสานมันสุดยอดมากตรงนี้นะครับผมวันนี้ก็ ขอขอบคุณไอ้จรินและพี่ถมนะครับแฟนแล้วก็ร้านลาบ101หรือร้านลาบละเอียดนะครับผมไอ้ขอบคุณเลยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
EP ต่อไป ยังอยู่ที่ลาบ101ของไอ้จรินเด็ดกว่านี้อีก original กว่านี้อีกดั้งเดิมกว่านี้อีกลองไปดู EP ต่อไป